Welcome to Sky Plants. Wow!
กับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ เราไม่ได้อัปเดตพวกบอนของเรามานานมากเลยนะคะอ่ะวันนี้จะพามาอัปเดตกันนะคะเพื่อนๆ เราได้ทำการตัดเจ้าไหล่ของเลมอนไป แล้วก็ไปปลูกในกระมังสีดำนะคะ ตามเทคนิคของพี่กบไม้น้ำเนอะอ่ะเราจะมาบอกกันอีกรอบก่อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมเจ้าตัวนี้มันคือไหลใช่ไหมคะ ในส่วนที่ของเป็นยอดด้านบนสุดเนาะอ่ะเราสามารถตัดตรงนี้ได้เลยตัดชึบแล้วเพื่อนๆเห็นข้อตามพวกนี้ไหมคะเดี๋ยวซูมให้ดูนะ เห็นไหมเอ่ยเนี่ย อันนี้นะคะเพื่อนๆตัดเลยชึบชึบนี่ตามข้อเนี่ยก็ตัดเลยนะคะ ทุกอันเนี่ยเขาจะกลายเป็นต้นใหม่หมดเลยนะคะ อาจจะออกมาเป็นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แต่เราสามารถล่นร่นระยะเวลาได้คือแทนที่จะให้เขาเติบโตไปเอ่อแล้วค่อยขยับมา มีเจ้าตัวเนี้ยเป็นต้นที่สองซึ่งอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะ แต่เพื่อนไล่ตัดเลย ระยะเวลาเท่ากันแต่ว่ามันโตกว่าโตเร็วกว่าเยอะนะคะ คือได้จำนวนเลยอะตัวที่ฝ้ายตัดไหลออกมานะคะเพื่อนๆ ถ้าย้อนกลับไปดูก็มีอีกค่ะว่าฝ้ายบอกว่าฝ้ายตัดไหลเนาะจะอยู่ในคลิปช็อตก็มีนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะออกมาเป็นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แต่อย่างที่บอกค่ะ ถ้าในระยะเวลาเดียวกันนะคะเขาได้จำนวนที่เยอะกว่ามากเลยเพื่อนๆเห็นไหมเต็มเลยนะคะ พวกนี้เกิดจากไหลหมดเลยนะคะ ถ้าต้นใหญ่หน่อยนี่ก็จะเป็นต้นที่ฝ้ายดึงมาปลูกอะค่ะ แต่ว่าถ้าต้นเล็กๆอะค่ะเพื่อนๆ มันคือต้นจากไหลหมดเลยนะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยพวกเนี้ย พวกนี้ก็คือเกิดจากไหลหมดเลยนะ นะคะ แบบนี้ อันนี้ก็เกิดจากไหลค่ะ ก็จะได้จำนวนที่เร็วมากเลย ในนี้ก็น่าจะมีประมาณยี่สิบต้นนะคะ ประมาณนั้นนะ โอเค พาเพื่อนๆมาดูกันว่าถ้าจากไหลอะมันจะเป็นประมาณนี้ นี่ต้นเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ไฟเลี้ยงในกระมังนะคะ สามีเอามาปลูกไว้ในกระมังให้นะคะ ก็คือเอามาจิ้มจิ้มอยู่ในกระมังนี่แหละค่ะ ก็เติบโตนะคะ แต่ตรงนี้จะไม่ได้โดนแสงทั้งวันนะคะ คือไม่ค่อยที่โดนแดดมันก็จะมีโน้มๆหน่อยอะค่ะ มันจะไม่เหมือนกับช่วงหลังบ้านที่แดดทั้งวันนะคะ เขาชอบแดดร้อยมากกว่านะคะ แต่พอโดนแสงหมายถึงครึ่งบ่ายอะค่ะ ช่วงนี้ แถวนี้จะโดนแสงบ่ายนะคะ โดนแดดบ่าย ก็จะมีโน้มๆบ้างนะคะอ่ะอย่างมาดูอย่างแนนซี่เนี่ย แนนซี่ก็มีโน้มนะคะ เห็นไหม อันนี้คือเขาไม่ทรงก็จะไม่สวยเลยอะถ้าโน้มนะคะ นี่แนนซี่ โอเค ส่วนนี้ก็ Ripple นะคะ อ่า อย่างเจ้าตัวนี้พวก อันนี้ที่ซื้อมาจากพี่กบ พี่กบ พี่กบบอกว่าพุทธรักษา อันนี้พี่ก็เลี้ยงในน้ำนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม น้องก็เติบโตได้นะคะ โอเค พามาแวะชมกันค่ะ ว่าจากไหลนะคะ ก็เกิดนะคะ ถ้าใครเคยติดตามช่อง Sky Plant มานะ ก็จะเห็นว่าก่อนหน้านี้เขาจะต้นเล็กๆ แค่ตรงนี้เองนะคะ เพื่อนๆ เนี่ย แค่ประมาณตรงนี้เองนะคะ แต่ตอนนี้ดูสิคะ เขาก็สูงขึ้นแล้วนะ ประมาณ ประมาณเดือนสองเดือนนะคะ ก็ตอนนี้ก็ทน ทนแดด ทนฝนได้แล้ว ใบไม่เสียหายแล้วนะคะ เนี่ยขนาดใบขาวได้ขนาดนี้นะคะ ก็ยังไม่เสียหาย ถือว่าโอเคมากเลยค่ะ สำหรับฝ้ายนะคะ วัสดุปลูกที่ฝ้ายใช้นะคะ ณ ตอนนี้นะคะ ก็ยังเป็นเดิมๆเลยคือ มะพร้าวสับ ขุยมะพร้าว แกลบนะคะ เอ่อ เป็นแกลบหมักนะคะ แล้วก็ถ่านนะคะ แล้วก็ปุ๋ยก็คือปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ย ปุ๋ยคอกนะคะ ส่วนเอ่อ พอเราลงเจ้าต้นไม้ของเราแล้ว พวกบอนต่างๆของเรา เราแล้วเนี่ย สักสองอาทิตย์นะคะ ฝ้ายจะมาใส่ปุ๋ยบัวนะคะ ปุ๋ยบัวสีเขียวนะคะ ใส่ลงไปโดยใส่เข้าไปให้มันลึกที่สุดเลยนะคะ เพื่อนๆ นั่นแหละค่ะ เอ่อ ช่วงแรกฝ้ายจะใส่สองอาทิตย์หนึ่งครั้งนะคะ นี่ก็คือการเลี้ยงบอนของฝ้ายเองนะคะ มีความสงสัยว่า เออ บอนกระดาษเลี้ยงกับโคโลคาเซียได้ไหม คือบอนทั่วไปแบบเนี้ยได้ไหม ฝ้ายเลี้ยงกับเขาด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ แล้วเขาก็ยังเติบโตได้โอเคอยู่ ฝ้ายไม่แน่ใจว่ามันถูกหรือผิดนะคะ แต่อาจารย์เฟิร์นบอกเสมอว่าการทำเกษตรไม่มีถูกผิดนะคะ เพื่อนๆคนไหนสะดวกแบบไหนเอาที่ตัวเองเลี้ยงแล้วรอดนะคะ เอาแบบนั้นไม่ต้องทำตามฝ้ายนะคะ เอ่อ ใครที่เลี้ยงแบบดินแล้วสวยงามก็เลี้ยงแบบดินไปนะคะ แต่ของฝ้ายเลี้ยงแบบดินลงดิน มันไม่รอดอะค่ะ ฝ้ายก็เลยมาเลี้ยงแบบนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นดินโปร่งความโปร่งของเขาและความชื้นยังพอได้อยู่นะคะ แต่อันนี้มันไม่ มันรั่วนะคะ เพื่อนๆ มันก็จะเป็น เอ่อ เหมือนกับว่าน้ำก็ไหลออกมันก็ไม่ขังอะค่ะ เนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็บอนกระดาษด่างขาวของฝ้ายเลี้ยงแบบนี้นะคะ สำหรับเจ้าศัตรูพืชอันตัวร้ายกาจนะคะ ของการที่ฝ้ายเลี้ยงบอนแบบ เอ่อ ลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้นะคะ คือนี่เลย เห็นปะคะเพื่อนๆ เห็นปะ เจ้าหอยเลยค่ะ ไม่ใช่แค่เฉพาะบอนนะ ใบใบของฝ้ายก็โดนด้วยเหมือนกัน เนี่ยค่ะ อาจจะต้องมาคอยเก็บอะค่ะ เขาจะอยู่ตามกาบด้วยน่ะ ช่วงเนี้ย เห็นปะคะนั่นน่ะ เห็นไหม นั่นน่ะ อันนี้ก็ใช่ แล้วที่นี่นะคะ แค่นี้ไม่พอนะ เขาชอบแอบซ่อนอยู่ตามใบด้วยนะคะ กาบใบแถวเนี้ย เพื่อนๆต้องเล็งดีๆด้วยนะเนี่ย พวกนี้ก็ชอบมีหอย เห็นไหม เห็นไหม นี่ไง ที่เราบอกอะ เห็นปะคะ เนี่ยจะแอบซ่อนแอบอยู่อย่างนี้เลยเนี่ย ต้องแบบระวังเลยอะค่ะ กินแบบกินหนักหน่วงมาก นอกจากหอยแล้วนะคะ ก็จะแบบมีพวกแมลงเนี่ยที่จะมากัดอย่างเงี้ยค่ะ เห็นปะคะ เนี่ยแมลงก็จะมากัดเอาตรงนี้เอา ก็จะเดี๋ยวหักเลยใบนี้ คือเลี้ยงบอนก็ปวดหัวแบบนี้นะคะ เพื่อนๆนี่ก็หอยนะเนี่ย เนี่ย อืม หอยนี่กินเยอะมาก เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆดู ขึ้นมาถึงใบเลยนะเนี่ย นี่ มาทุกที่ สุดยอดอะเนี่ย สุดยอดจริงๆนะ โอเค เนี่ยค่ะ วันนี้เราก็จะได้อาหารไปให้ไก่ของเราละเนี่ย เดี๋ยวไปดูฝั่งทางนู้นกัน ก็น่าจะมีอีก อ่า ทางนี้น่าจะไม่ค่อยมีหอย นะคะ แถวนี้ นี่ก็จะเป็น เอ่อ ศัตรูพืชของเราเลยนะคะ ที่อย่างที่บอกว่าอยู่ตามใบ ตาม ลำต้นนะคะ แล้วก็กาบข้างในนะคะ อย่างเงี้ยต้อง ต้องเช็คดีๆนะคะ เจ้าหอยพวกนี้นะคะ ตัวร้ายเชียร์ ปลายใบหรือแบบ ยอดของใบใบบอนเราก็โดนได้นะคะ เช็คดีๆค่ะ ดีๆนะคะ หน้าหลังนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้มาพูดกันต่อ สำหรับ เอ่อ อโลฮานะคะ อันนี้พามาอัปเดตนะเพื่อนๆเนี่ย อโลฮานะคะ จำ ถ้าเพื่อนๆจำได้ย้อนกลับไปดูนะคะ ก็ อโลฮาก็ลงพร้อมกับบอนกระดาษด่างขาวนะคะ เนี่ย นะคะ แต่ดูสิ บอนกระ เอ้ย อโลฮาของเราใหญ่เริ่มเทิมมากเลยนะคะ อโลฮาก็เป็น เอ่อ บอนอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เราแนะนำให้เพื่อนๆเลี้ยงไว้นะคะ เพราะว่าเขาแตกหน่อไวกอแตกกอไวมากนะคะ เขาจะไปคล้ายอีกตัวนะคะ ก็คือ Black Beauty นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวเราทำคลิปอะค่ะ ระหว่าง Black Beauty กับ Aloha ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเขามีความแตกต่างกันตรงไหนนะคะเพื่อนๆ โอเค ใบใหญ่มากนะดูสิ ใหญ่มากเลยอะโตไวมาก อ่า วัสดุปลูกก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ส่วนปุ๋ยนะคะ เราใช้ปุ๋ยบัวนะคะ เอ่อ พี่กบบอกว่าใช้ออสโมโคสก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นปุ๋ยที่มันเป็นปุ๋ยสูตร สิบหก สิบหก ก็ได้นะคะ เพื่อนๆได้หมดเลยนะคะ ส่วนเจ้าเนี่ยเห็นไหม มาละ แค่พูดถึงก็มาแล้ว น้องหอยวิ่งขึ้นเลยอย่างเดียว ส่วน เอ่อ เราเลี้ยงนะคะกับบ่อปูนซีเมนต์อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ คือณตอนนี้มัน เอ่อ รั่วนะคะ รั่วไวไปหน่อยก็คงจะต้องหาวิธี ต้อง ต้องเอาปูนมาโบกใหม่นะคะ เพราะว่ามันรั่วเร็วไป เพราะถ้ารั่วเร็วไปมันแห้งไปค่ะ เพราะว่าเราเลี้ยงแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะดูนะ เนี่ย เราเลี้ยงแบบแดดร้อยเลยตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างที่จะแห้งไวไปหน่อยนะคะ เพื่อนๆ ก็เลยจะต้อง เดี๋ยวจะต้องให้มีน้ำยังขังอยู่หน่อยนะคะ โอเค พาเพื่อนๆมาอัปเดตกันค่ะ ส่วนตัวนี้ไม่ใช่ Black Magic นะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้คือ Diamond Head นะคะ ส่วน บอนดำของเราหรือ Black Magic ก็เนี่ยค่ะประมาณนี้ อ่ะแล้วก็จะมีเพื่อนๆถามว่าทำไม Black Magic ไม่ดำนะคะ Black Magic นี่จะต้องโดนดับแดดร้อยเลยนะคะ ยิ่งแดดยิ่งเข้มนะคะ แต่ใบตอนเกิดมาตอนแรกๆก็เขียวอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าโดนแดดแล้วนะหรือใบเริ่ม แก่แล้วเนี่ยโดนแดดเต็มๆก็จะ เขียว เอ้ย <laughs> ก็จะดำเมี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เจ้าตัวเนี้ยนะคะ เราเคยทำคลิปที่ตัดหมดเลยนะคะ เหลือแต่เหลือแต่ตอนะคะ ไปเพราะว่าเขาโดนพวกไรแดงเล่นงานนะคะ แล้วไหนจะเพลี้ยไฟ ไหนจะหอย ไหนจะตั๊กแตนอีกนะคะ ไฟก็เลยตัดเขาทิ้งหมดเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆตอนนี้ก็สวยกลับมาสวยเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ากังวลเรื่องไม้หัวเลยนะคะ ไม้หัวเนี่ยถ้าหัวไม่เน่านะคะ ยังไงก็รอดนะ เนี่ยค่ะ กลับเข้าไปดูคลิปหลังๆได้เลย ไฟจัดไฟตัดเจ้า Black Magic ออกหมดเลยนะคะ เหลือแต่ตอเลยนะ ตอนนี้เขาก็เกิดมาละ นี่สูงเท่าทันอโลฮาเลยนะคะ โอเค วันนี้พามาอัปเดตนะคะ อ๋อ นี่นี่นี่ ตอนนี้มี Black Coral นะคะ ที่มีลูกน้อยนะคะ นี่คือ Black Coral นะคะเพื่อนๆ เขาก็จะใบแบบยับยับแบบนี้นะ แล้วก็เงาเงานะคะ Black Ripple ก็จะด้านๆนะคะ จะด้านๆ ดูด้านๆไม่เงานะ แต่เจ้าตัวนี้จะเงาเลย นะคะ พามาอัปเดตกันนะคะเพื่อนๆ ว่าก็ยังเลี้ยงบอนอยู่เหมือนเดิม แต่ว่าเอ่อช่วงนี้อาจจะไม่ได้ค่อยมาอัปเดต เพราะว่าฝนมันตกนะคะ แล้วเขาอยู่หลังบ้านด้วย สูงมากเลยนะ อืม โคโลคาเซียเลี้ยงแดดร้อยเลยนะคะ เพื่อนๆเป็นอะไรที่เลี้ยงง่ายมาก อันนี้ก็แนะนำค่ะ โอเค พามาอัปเดต พามาชมกันนะคะ ยามเช้าๆ อ๋อ อีกอย่างนะคะ อีกอย่างนะคะ พวกใบนะคะ ใบเสียๆนะคะ เด็ดทิ้งไปเลยนะคะ อย่าได้กลัวหรืออย่าได้กังวลนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เขาเกิดใหม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยเพื่อนก็จะเด็ดทิ้งเลย ใบแก่ๆเก่าๆ มีปัญหาเนี่ยไฟเด็ดทิ้งเลยนะ ไฟไม่ปล่อยให้เขาอยู่ด้วยกันเลยนะ โอเค เวลาใส่ปุ๋ยก็ใส่เข้าไปลงไปลึกๆเลยค่ะ หรือว่าจะโรยข้างหน้าก็ได้ แต่ไฟใช้ปุ๋ยบัวเนาะ ไฟก็จะใส่ลงไปลึกๆเลยนะคะ ตัวนี้ไฟได้มาจากพี่เลนะคะ ไฟซื้อที่เลมานะคะ ไว้ลาวานะคะ ก็รอดูต่อไปนะคะ แต่นี่ก็เริ่มแล้ว อันนี้ใบใหม่ก็เริ่มโอเคแล้ว ได้มาตอนนั้นต้นเล็กๆเองนะคะ แล้วก็ไฟตัดมาไฟตัดเลยนะคะ เหลือแต่ตอ เดี๋ยวไฟจะเอาลิงก์แปะไว้ด้านล่างนะคะ ว่าวันที่ไฟลงเจ้าพวกเนี้ยค่ะ เจ้าพวกไวลาวา ลงลิงก์ของเอ่อตอนที่ไฟเริ่มลงบอนกระดาษด่างนะคะ แล้วก็พวกอโลฮาว่าเป็นยังไงนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไฟให้ดูตอนนี้ก่อน ต้นก็ประมาณนี้แล้วนะคะ เพราะตอนแรกอะที่เลี้ยงบอนกระดาษอะน่าจะสูงแค่ประมาณนี้เองนะคะ แล้วใบก็น่าจะมีสองสามใบก็จริงแหละ แต่ว่า เออใบเล็กกว่านี้เยอะนะคะ ถือว่าโอเคค่ะ ตอนนี้น้องเริ่มปรับสภาพได้แล้วนะคะ อย่างที่ เอ่อ พี่ พี่ของฝ้ายบอกไว้นะคะ คือสามเดือนแรกนะคะ สองสาม เดือนแรกก็ต้องอดทนหน่อยนะคะ แต่พอเขาสู้แดดได้แล้ว แล้วก็เหมือนปรับสภาพได้แล้วอะ่ะ เดี๋ยวเขาก็จะอยู่ได้เองนะคะ สำหรับพวกบอนกระดาษหรือพวกหูช้างด่างเหลืองนะคะ โอเค อ่า ตัวนี้คือ Diamond Head นะคะ ตัวนี้ Diamond Head นะ ไม่ใช่ Black Magic นะคะเพื่อนๆ Black Magic จะมีอีกตัวที่คล้ายกันก็เป็น แบล็ครันเนอร์ นะคะ ไฟซื้อ Runner มาละ เดี๋ยวไฟรอเลี้ยงให้โตแล้วเราจะเอามาให้มาดูความแตกต่างกันนะคะ ว้าว โอเค พามาอัปเดตนะคะเพื่อนๆ ชมบอนยามเช้ากัน เพราะว่าถ้ามาชมตอนสายๆเนี่ยจะร้อนมากเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆอโลฮาสวยมากนะ อันนี้ไม่ได้แบบป้ายยาใดๆนะคะ แต่คือจะบอกว่ามันโตไวแล้วก็สวยด้วยนะคะ ใครเลี้ยงอโลฮาจะรู้เลย มีที่ท่านหนึ่งนะคะ เลี้ยงอโลฮากับบลูฮาวายนะคะ น่าจะใช่นะคะ อันนั้นก็ไวมากเลย ไฟก็อยากได้นะบลูฮาวายนะคะ <laughs> โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ